ฝนตกจ้า มางานแล้วฝนตกนะคะ สภาพเราขณะนี้ อาชีพนี้ไม่ได้ง่าย เจอฟ้าฝนเจออุปสรรคเยอะแยะมากมาย ดูสภาพนะคะ น้ำท่วมแล้วจ้า วันนี้จะเอารถขึ้นได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูหน้าเวที วันนี้มาไลฟ์สดกลุ่มปิดนะคะ หล้าลำละคร Official หลังจากที่ฝนเทกระหน่ำน้ำนะคะ นี่ เป็นแอ่งเป็นแอ่งอยู่ ดูสภาพเวทีเรา แมงเม่าก็ออกนะจ๊ะวันนี้ ฝนตก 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 เก็บของแทบไม่ทันนะจ๊ะ ลมแรงฝนตกมีกิ่งไม้หักด้วยนะคะ นั่น อุ้ยฟ้ายังแลบอยู่เลยนี่ กิ่งมะม่วงหักหนึ่งกิ่ง ลมแรงฝนตก เดี๋ยวไปแอบดูหลังเวทีกันว่ามีใครเขาทำอะไรกันมั่ง แวบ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  ดูสภาพหลังน้ำ หลังฝนตกมีแมงเม่า เราจะขึ้นจากทุ่งนาได้หรือเปล่า ฝนตก ฝนตก ไปเรากลับกันทีนี้ ฝนซาฟ้า ยังร้องอยู่ ทำไมกล้องเราไม่โฟกัส
มีแรง สวัสดี
สวัสดีค่ะ สาวสวย
อยู่แทบบ่ไหว หัวใจนี้ในเมื่อวาน มืดไปทุกด้าน ก้าวผ่านถนนคนหลาย หากบ่เจอคนดี ป่านนี้สิเป็นจั่งใด ทุกๆอย่างก้าวผ่านมาได้ ด้วยน้ำใจงดงามที่เจอ อยู่ในใจเสมอ ฮู้บ่ อยู่ในใจเสมอ ฮู้บ่ ขอบคุณหมื่นครั้งบ่พอ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะกำลังใจ เอ้า เริ่มหยุดแล้ว
เศร้าแล้วลูกเศร้าแล้ว
โอ้ย เศร้า
รถนักดนตรีมันขึ้นมาแล้วบ่นักดนตรีมันขึ้นมาแล้วนั่น
มันเกิดมันก็บ่ได้ใส่ผ้ามันอยู่ตัว
ถ้าลงมาแบบนี้บ่เปียกก็